เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป react อีกคลิปหนึ่งนะคะจะเป็น MV ไปไม่ได้ที่ไวรัลนะตอนนี้ คือปล่อย teaser มาคือโหดแล้ว วายแล้วเขาเป็นใครนะ
พี่จ๊ะ
ไม่ใช่ เป็นใครเป็นใคร เป็นใครเป็นใคร ไปรอดูกัน ไปของไม่เสียเวลาเนาะไปดูกันเลยเพลงโอมนะคะทุกคนของ HIWWHEE ค่ะกดเลย
ไปเลยค่ะ
ว้ายตื่นเต้นอ่ะ
อ้าว
อย่าไป
ยังหนึ่งสองสามไป ว้าว
อีดอกแค่มึงเดินเปิดซีน
หล่ออ่ะพี่เจเขาหล่ออ่ะ น่ารัก
พาราตะหรือเปล่า
วายมองบนหน้ามองใคร
วายใน teaser นะคะ ใน teaser มี
ว้าว ศักดิ์สิทธิ์ป้าเจ๊
อุ้ยเดี๋ยวเขาบอกอุ้ย
เฮ้ย
หมา
มาคุยกันก่อนลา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 ว้าว ว้าววันตัว walk แบบน้ำ walk แล้วว้าวว้าวอยากเห็นเธอใส่กันใน
อุ้ย
อยากให้เธอมาสยบรักความจนความตายให้เธอช้างลืมให้เธอจะ
อุ้ย
โอ้ไม่เธอรักโอ้ไม่เธอมาสนใจโอ้ไม่เธอลงโอ้ไม่เธอเสียหัวใจโอ้ไม่เธอรักโยกเอวเล็ก
หน้าแรงค่ะ
โอ้ไม่เธอรักเธอหวานเจี๊ยบกว่าใครใครโอ้ไม่เธอรักโอ้ไม่ลืมถึงหัวใจโอ้ไม่เธอรักขึ้นลง
มันถูกต้องไหมคุณ
ดาวดาว
ว้าว หัวใหญ่เลยป้า
หรือเพคะทำอะไร
โอ้ยใหญ่ ว้าว แรงมาก
สยบรักความจนความตายให้ทั้งช้างลืมโลให้เธอจะโครงและไฟแม่ก็ไม่ชิมคิสมาเท่าไร
หวาน
โอ้ไม่เธอมาสนใจโอ้ไม่เธอหลงโอ้ไม่เธอเสียหัวใจโอ้ไม่เธอรักโยกเอวและลายลายลายโอ้มาโอ้มาโอ้เพียโอ้ไม่เธอรักเธอหวานเจี๊ยบกว่าใครโอ้ไม่เธอรักโอ้ไม่ลืมถึงหัวใจโอ้ไม่เธอรักขึ้นลง up and down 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 โอ้มา
เรียกแกท่าอะไรนะ
ว้ายไว้ทำแพงปะ ถ้าทำแพงมาก
ไว้
ไว้ทำแพงมากอะ
เออคุณหนีงูออกมาเป็นว้าว
ไม่น่าจะทำแพงปะ งูจริงๆว้าย
ว้าว
โอ้ไม่เธอมาสนใจโอ้ไม่เธอลงโอ้ไม่เธอเสียหัวใจโอ้ไม่เธอรักยอมเอวเล็กลายลายลาย
มีเต้นด้วย
โคตรถูกอ่ะ
เออ สวยมาก แดนเซอร์กี่คนอ่ะ
35 คน พี่ฮิวโก้น่ารักมากนี่ชอบพี่ฮิวโก้
ว้าย โอ้แต่ใช่
ไว้เหมือนในสายเลือดเลยอ่ะงูอ่ะ
คือคนลุกมาก recap
มาเตมา
ยังไงบ้างพี่เบล
อ่ะชอบซีนไหนที่สุดดีกว่า ทุกคนชอบซีนไหน
ฉันชอบท่อนฮุก
เออถ้าหนูก็เลิศจริง
ฉันชอบท่อนฮุกใครชอบซีนไหนบ้าง
เออชอบซีนไหนบ้าง
ชอบซีงูโผล่มา
ว้าว
ว้าว
มันจะโฉกค่ะคุณนา
แต่ที่ชอบที่สุดเลยแดนเซอร์
มีใครชอบส่วนตัวหรือเปล่าคะ
อาจจะมีแต่ที่ชอบที่สุดจริงๆคือช็อตที่พี่เจดโดนถอดเสื้อ
เราเล่นในซีนพี่โอ
คืออยากเอาน้ำสาดเลย
ช่วยเอาน้ำเย็นมาสาดกับไฟนะ
อะไรค่ะพี่เป็นพ่อยังไงเอ่ยชอบซีนไหน
ส่วนตัวนี้ชอบทุกซีนแล้วก็ดีใจที่พี่นัทเต้นเข้าจังหวะ พี่นัทเก่งมาก
ลองไม่นักเพลง พี่ดีบ้าง
พี่ชอบซีน
หน้านิ่งตลอดไหม
โอเค
ไอ้ที่นั่งเป็นดาว
อ๋อทำแท้ง
ถ้าทำแท้งถ้าทำแท้ง
นั่งเป็นดาวเอง
อ้าวแล้วรอนล่ะ
ว่าไงคะ
ชอบซีนไหน
ส่วนตัวชอบซีนที่แบบมันเย็นชุ่มฉ่ำ
ว้า ว
แล้วไงคะพี่สกาย
อะไรคะชอบซีนไหนคะน้องสาว
เออ
ซีนแรกของพี่นัท
เห็นไหมล่ะเพราะเต้นถูกจังหวะ
เราถูกจังหวะแม่เขาจังหวะนะคะ
รอบนี้ก็จริง
และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องให้คืออะไรคอตู
คือทำถึงมากคือพี่หวีเติบโตสุดๆนะช่วงนี้คือ
ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นไวรัลด้วยคือแบบ
ถูก
คืออย่าลืมไปคอนฮิวีกันด้วยนะคะทุกคน
แต่คลิปนี้อาจจะลงหลัง
<laughs>
แต่น้องหลับแล้ว
แต่นี่รู้สึกว่าชอบจริงๆด้วยเพลงด้วยอะไรมันเข้าหมดเลยอะด้วยท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ้าไม่ได้บอกอีกไหมครับ คือได้ยินเพลงมานานแล้วคือปล่อย teaser มานานสุดๆแล้วก็
ใช่ งู พี่นัทไปก่อนปะพี่นัททำคลิปก่อนเลยออกออนก่อนเลยเป็นงูโอ้โหแล้วงูพี่นัทเอาจริงนะคะงูจริงๆเลยที่ออกมาจากเลยอะ
ใช่ ใช่
แล้วงูจริงงูดำนะคะ
งูดำจริงๆแต่นี่ชอบหมดเลย
พูดถึงเรื่อง costume บ้างหล่อนชอบของใครสุด
เดี๋ยวเถอะ
ยังไงฉันก็ชอบพี่ลี่ถ่ายแบบพี่ลี่มันถึก
ก็จริงอันนี้ก็ให้แต่อย่างที่บอกเดี๋ยวเถอะ ไม่ใช่
ไอ้คนอื่นชอบ costume ใครบ้าง
พี่มิกฉันชอบ metallic อยู่แล้ว
เหมือนกันของพี่เหมือนกัน
ชอบอะไรที่มันแบบรัดเต้า ไม่มีน้องก็รัดเต้า
อุ้ยนี่ไงสีทองทองปิด
สีทองปิ่นโต
เออสีทองเออนี่ก็ชอบกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ชอบของ
แล้วหล่อนชอบของใคร
ฉันชอบคนตรงพี่เอแคร์ สีที่หัวใหญ่ๆอ่ะ
คือทุกคนสายฝ่อเบียดนี่เป็นมีมเลย
ใช่
แต่ในทวิตออกมาแล้วด้วย
อะไรอย่างงี้ แล้วแว่นตาอะไรตลก
อาจจะต้องไปหาซื้อแล้วหรือเปล่า
ทุกคนเสี่ยวอะไรหมดที่แคร์เป็นมีม
ก็สำหรับ MV นี้ก็ฝากไปดูกันด้วยนะคะไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะอีหวีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกด subscribe ด้วยบ๊ายบาย